อ่านดูดิว่าดูดิ
เป็นที่มังกร วางไข่บนนี้
เวลา
ไม่ใช่ไม่ต้องวาง วางทำไมทุบทิ้ง
ดูดูทอสพี่ดู
ฮะ
<laughs> โคตรเยอะเลย
โอ้โหมาจากไหนอ่ะ
ทำไมแกบอกมา
เฮ้ยเอาไปถ่าน เดี๋ยวเอาถ่าน
ไม่
เอานั่นแห
ทานหมดแล้วนะ
มาแน่
ละมาวางเอาไว้อ่ะ
มาแน
เฮ้ยพี่โกงยา
่
ใคร
ไปเล่นเป็นโหมดนั้นก่อน
เฮ้ยทำไมขา
หมดเลย
โหมดมีชีวิตอ่ะ
แล้วก็นี่ไงหมดมีชีวิต
เฮ้ยไม่ใช่อมตะอมตะ
เอามาตัดทำไม
เออน่ะเก็บของก่อนแป๊บนึง
ไม่เอาไม่เอา
เอา
เดี๋ยวเคลียร์
เรา ปรับไม่ได้ปรับไม่ได้ ไม่มีการปรับ
พูดทำไมพี่
game mode ไม่มี
เคลียร์พื้นที่ตรงนี้
มี
ไม่เอาเราไม่ปรับเราไม่โกง
มัน มันใกล้เกิน
ไก่
ลืมบอกไปสวัสดีครับ
มังกรมัน
วันนี้เรากลับเข้ามากันอีกครั้งนะคะ
ไปย่านเจ้าล้ม
ไม่ครับ
ไม่
เข้าการตึงไป
เจวางไว้นี่นะ
พี่บาสสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยพี่บาส
เจไหนมังกรมัน
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเจมาแล้วมังกร
ขาเหยียบไว้เหยียบลงไป
ไหน
เนี่ย
เหยียบ
พี่บาส
มันมา
เหยียบลงเขาลงไป
ได้แล้วครับมังกรกำลัง
ดอ ดอตุ้ม
มังกรกำลังโครงสร้าง เอาละครับ
พี่บาสมืด
จังหวะ
นี่นะการเรียนมา
แล้ว
พี่บาสครับจังหวะนี้มังกรกำลังจะโดนสร้างแล้วมัน
ไม่ใช่ มันเขา
อ๋อ
ก็บอก
รอ
พี่บาสมืดแล้วมืดแล้วนอน
แล้ว
รอ
เฮ้ยผมนอนผิดเตียงนี่มันเตียงพี่บาส
ครับ เมื่อเสียงทั้งห้าอันมารวมกันจะได้เป็นเจ้าหญิงโซเฟีย
เสียงเบา
ว้ายบ้านี่ไง
ๆจุกุน
ไหน
กับของพูดมาดูไปยกดู
เฮ้ยมาแล้วมังกรอีกตัว
ฆ่ามันเลย
อ้าวแล้วจะข้ามทำไม
อ้าวก็ฆ่ามันไง
เออ
นี่แหละเอาของพูดมาดู
ไม่งั้นเองกลับโลกไม่ได้
อาจจะ
จุกุน
อาจจะกะอุปะ
ใช่จุกุนจุกุนได้ยินไหมเนี่ยกับของไม่ปูหน่อยดิ
พี่
เดี๋ยว
โอเค
อันใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไปฆ่ามัน
ไหนวะ
ไอ้มันอยู่ที่ไหน
ไหนวะ
กับของปูของนั่นของนึงอ่ะของ
ฮะ
แกบนั่นน่ะ
เอ้ยนั่นไง
แต่ยานใหญ่นะ
เดี๋ยวผมขอเก็บของอ่ะ
นี่จะตัวเงียบตัว
นี่ อย่าเอาถ่านไปใช้หมดนะ
หมดแล้ว
อ้าวแล
ของปูให้ญ่ชัดนั่นนั่น
ว
โอ้ย โอเจตามพี่มาดิ
นั่นเอานี่มาบอกมันว่ามาเราเขาจะมา
ตามไปทำไมผมกำลังเดินเล่นอยู่
มาหาทาน
ตอนนี้เขาตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่ช่วงเดินเล่นสโมชั่น
วางวางท้อวางท้อ
เยี่ยมบวนมังกร
อยู่ที่ไหนวะ นั่นไงไอ้
เจ๊เองเคยเห็นเครื่องแบบนี้ไหม
ไม่เคย
เจ๊
มันอยู่ที่ไหนวะ
โอเจทำตามพี่มาดิ
อยู่ที่ไหน
อยู่ไหน ผมหาชื่อพี่ไม่เจอ
เจ๊มันจะเป็นแบบนี้เจ๊ ดูวีรกรรมให้ดี
มันเล่นเรื่องของเรียน
อ๋อไอ้เครื่องนี่
เครื่องนวดสารพัดพิเศษ
อยู่ไหน หาไม่เจอ
ห้าม
อยู่ไหนเหรอ
มันอยู่ที่ไหนบางก่อน
เนี่ยต้องทำได้เยอะ
เอออย่าไปทำมันตานี่นวดมันตัวนวด
โหทำไมไกลจังอะ ไกลโคตรเลย เดี๋ยวหลงทางแล้วเนี่ย
ไหน
นู่นอ่ะพี่บาสไปไกลมากเลยอะ
ต้องเฮ็ดแห้งแบบเฮ็ดธรรมดานี่แหละ
อยู่ตรงนี้เอง
นู่นอ่ะดูดูชื่อดูชื่อ
แรง
นี่ไปหา
โอ้ย
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนฮะ
อ้าว
ทำไมชื่อมันดูไกลจัง
นั่นไงไปกันเลย
เจอละ
ดู
ชื่อดูไกลมาก
ช้าปะเนี่ย
แต่จริงๆแล้วอยู่ไกลมาก
มือสั่น
เอ่มคือนี่นะ
แม่มันอยู่ที่ไหน
พี่กุ้งอย่าพังประตูล่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ เอาไงต่อพี่บาส
อยู่ที่ไหนวะ เฮ้ย มาอยู่ข้างล่างได้ยังไงวะ เฮ้ย เมื่อกี้ใครทำอะไร
เอาไงต่อพี่บาส
อ้าว
ไม่รู้
ทำไมมันมีขึ้นมา
เอาชุดเกราะมาให้หมดเลย
อะไรอะไรอะไรชุดเกราะผม
มาแล้วขึ้นมาแล้
หัวสิ
ว
ชุดเกราะผมอย่ามาเด้อ
ระเบิดยา
ขึ้น
สิเลือดสิแตกบ่จักติ
ผมมีเหล็กก้อนหนึ่งเอาเปล่า
อ๋อ
ว้าฮ่าฮ่า
ไม่ให้
ห่วย
ฉันอยู่สูงกว่า
เอาที่ขุดอ๋อ
มองมา
ฮ่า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 
ไม่ต้องละ
พี่บาสกลับบ้านกันไหม
เราใส่ซันเออ
เดี๋ยวเอาของก่อน
ใส่ฟัน เรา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 
ผมมีหินสามสิบอัน
มังกร
จะกดแรงกดแรง
แล้วพี่ให้ทอสไปสี่สิบสี่เอามา
เอาเอามาเอามา
ค่อย
เชือกปักไฟพี่ด้วยระหว่างขุด
ๆบอกว่าเฮ็ดเงี้ยเฮ็ดเงี้ยแต่
สูงนี่ค่ะ
สว่างเกิน เนี่ยใช่
เดี๋ยวอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ทำให้เส้นเลือดกูแตก
เป็นไร พี่กุ้ง
ดูเฉยๆ อ้าว
น่ะทอสมาแล้วน่ะ
กับเกิน
เฮ้ย ไปไหน
ขอเอาก่อน
บังก่อน
ไหนอะทอสไม่เห็นมีเลย อ๋อได้แล้วได้แล้ว
มี
มีสี่สิบห้า
ปากปากข้างๆนี้ปากข้างๆนี้
ไหน
อืม
ปากตรงนี้ตรงนี้อยากตรง
มีเงินด้วยเหรอ
อืมปักผิด
ไม่ต้องไปเฮ็ดแบบนั้นเขาก็ต้องไปพี่เขามือก็จับเสียมือจับจังนั้นจะไปแหน่จังนั้นจังไหนเขา
เฮ้ยถอย เราจะมาสร้างนั้นกัน
เฮ้ย
ให้จับจังเสีย
สร้างอะไร
อุโมงค์
อุโมงค์
เขาใจว่าสิให้ไป
มอง
อุโมงค์
กดให้
โอเจไปเตรียมย้ายของมา
มาเร็ว
เขาไฟดูดคอบ่จับ
นี่เลย
ฮะ
เตรียมไปขุดพวกย้ายของมานี่เลย
อืม
ครับ
เราจะสร้างบ้านตรงนี้
ไม่ต้องไปกด
ไกลโต
แว่นตาย่าหักแก้ว
คุณดอก
แว่นตานี้หักมั้ง
มัน
ปูแว่นตานี้หักค่ะ
ไปขุด
ย่าว่าว่ามือผมสั่น
โอ้โห กลับนานเลย
เร็วเร็วเร็วมันมืดแล้ว
แป๊บนึง
นี่มันแบบอ้าวแล้วอันนี้กำลังหายไปไหนอะ
อ๋อ
น่าจะทิ้งไปแล้วมั้ง
อ๋อโอ้ เกือบตก เกือบตก
เอ้ย
พี่ป้าของยังเยอะเลย
โอ้ ยเจ็บ
บ้าแล้วไง
อุ้ยต้องโอ้ย จะ
เออห้ามไปไหนนะ
ยุ่ง
เอาขาไปเลยยังกัดแกะแผลดิ
อ๋อ โอ้ ของ
จะทำกี่นาที
เต็มตัวเลย
ไอ้ย่า
มันจะอ่านมาว่าอะไร
เอามาไม่หมดเลยนะ
มันมาเยี่ยมมาอ่านว่า
โอ้เต็มตัวเลยอ่ะ
มาอ่านมันจะเป็น
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ย
ย่าจะทำกี่นาที
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
โอ้ย
อ๋อจะไปเฮ้ยเขาบอกว่าทำเกินหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
นั่นไงพระ
เวลาชั่วโมงแล้วก็หยุด ก็ต้องไปแหย่
ที่บ้านไม่ออกพระเป็นผีแน่ๆ
เจ้ามือไปไว้คอยเฮ็ดไม่ได้เฮ็
กี่โมงเนี่ยโอเจ
ไม่รู้ขอดูก่อน
ดนี่หรอก
มันมืดยัง
ลุงเอาไป
ยังไม่ ยังไม่หกโมงเลย
ยังไม่มืดยังยังยังไม่มืด
ห้าโมง ห้าโมง
ตีหนึ่งแล้ว
เลยยังไม่มืด
กี่โมงอ่ะ
ห้าโมง
ตีหนึ่ง
ห้าโมง ตีหนึ่งบ้านเองดิ
เอาเพิ่งจะห้าโมงเองเหรอ ใช่เหรอเจ
ใช่ดูนี่
เดี๋ยวดูในคอมผมดิมีรายการ
นี่นาฬิกานี่
เพิ่งห้ายังไม่หกโมงเลยนะ
ห้าโมงยี่สิบเก้าอ่ะ
ว้า โอ้ยเจ็บขา
รายการแท้มีไม่ดู
โอ้ย
มันก็แท้หมดแหละ
ของเอ็งตีหนึ่งจะตีหนึ่งได้ไง
เฮ้ยเจออะไรอะเล็ก
ดูบนหัวเองอะ
ไหน
นาฬิกาสีชมพูหวานแหววอะ
โอเจมาดิ เร็วเร็วเร็ว
เดินออกไปหน้าบ้านแล้วก็เดินเข้ามาเจ
เฮ้ยผม
กลับมาเร็วกลับมาเร็วเร็วเร็ว
หาหาไม่เจอหาไม่เจอ อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
พอยัง
โอ้ my god
บ้านสวยนะ
อยากอยู่
โอ้ลืม ทางกลับบ้านทางไหน
ตรง
โอ้หลงทาง
ผ่านภูเขามาดิอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอหาก่อนโอ้โห
คอมพิวเตอร์รวนนะลูกคอมพิวเตอร์รวน
หาชื่อพี่ก่อนดิเฮ้ยมามั่วแล้ว
เออแป๊บนึง ขอเดินกลับก่อน
มันรวนมันรวนเลยครับ
ใช่เปล่า ตรงนี้มีถ้ำไหม โอ้ my god
โอ้ my goodness
หลงทาง
อะไร
โอ้ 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 หลงทางอ่ะ เฮ้ย เจอถ้ำเจอถ้ำสว่างสว่างด้วย
ผ่านถ้ำมา
ไล่มือยาก
ไอ้ยะ ใช่เปล่า ใช่เปล่า เออ เจอชื่อพี่ละ แป๊บนึง
มาเร็วเจอเจอนะเร็วเร็วเร็วเจอแล้ว
โอ้ยอยากดู
มาเร็วเร็วเร็วตามทาง
เฮ้ย
อยากเจอ
คันเหรอหรือว่ายุงกัด
นะ เจอ
มันกัด
ยุงกัดชัวร์เนี่ย
โอ้ย
อุ้ยมี
ยุงเนี่ยแมลงวันแมลงวัน
เงาะ
ทายเยอะจัง
เจอแล้วโอ้
เข้ามา
สวยสวย
เข้ามาเร็วเข้าไปเลย
อุ้ยคาน
มดแดงน่ะมดแดงมดแดงมดแดงกัด
เดี๋ยวเจ๊ถอยก่อนเดี๋ยวพี่ขุดเองถอย
มดแดง
ปากทอดก็พอแล้ว
ที่ขุดเหล็กอะที่บอกที่พูดอะ เหล็กอยู่ไหนอะจะไปขุด
โอ้ย โอ้ย
ไม่มี
ทำไมมันไม่ออกมา
อ้าว
โอ้ย โอ้ไม่ออกมา หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
เราเจอฐานแล้วตอนนี้
ต่อไป เด็กแย่อะไรอ่ะ
โอเจเป็นคนไปหาอาหารมา
อันนี้ถามนี่คืออะไรเนี่ย เนี่ย
โอ้ยได้ไงยังไม่หมดเลยโห
เนื้อเน่าเหรอ ฮะ
นี่ไง
หาหาเหรอ
เออไปหา
โอ้
เจอแล้ว
อาหารมา
โหสร้างบ้านได้หรูมาก
กำลังปฏิปฏิญาณของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาบล็อกอันนั้นมาวางตรงนี้โอเจ
ฮะ
เดี๋ยวบล็อกที่สร้างของมาวางตรงนี้ก่อน
อะโอ้
ต้องทาน
หน้าบ้านนี่หรูมากแต่เข้าไปในบ้านนี่อ้อนดอย
ใครใครเก็บที่เช้าแล้วไม่ถอดเลย
วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นั่นไง เอามันเข้าไปในนี้
โอเคไปเลย
แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ตกใจ
รู้ยังมันยังไงอะนะ
โอ้พี่ที่บ้านก็มี
ไม่
แล้วนึงตรงนี้ตั้งหีบดีกว่าตรงนี้
อ่ะ
วันมาหลังมาหลังพี่ดิ เฮ้ยหีบทำไมทำตรงนั้นอ่ะ
เอาก็มันไม่มีที่ตั้ง
อ๋อ
หรูหรูหรู
เออสั่น
เตียงไว้ตรงไหนเตียงไว้ตรงไหน
สั่นเกิน เออดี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 อ่ะ
เตียงไว้ตรงไหน
อ้าวเฮ้ยอย่ากดแรงเจ็บเจ็บเจ็บ
พวกคุณอย่าไปเล่นนะ พวกคุณ
ทำทำธนูก่อน
ไม่เอาไปหาเล่นเหรอ
นี่วางเตียงเสร็จแล้วบ้านหรู
โอ้ย
บ้านที่หรูที่สุดในโลก
โอ้ย ปูเอาลืมไป
ตอนนี้เราได้ทำการสร้างบ้านกันแล้วนะครับ
ลืมไปซื้อยากันด้วยปู โอ้ยยุงกัด
โอ้โห
ไปหาแมงมุมยายแมงมุมมาด้วยนะโอเจ
ยายแมงมุมเหรอผมผมมี
แมงมุมก็ไปฆ่าแมงมุม
เออมาดิเอามาดิ
ผมมีอันนึงอ่ะ
อยู่ครับ
ไม่ได้
พี่
เออน่าไปครบหาครบให้สามอันก่อนแล้วค่อยนั้น
พี่ พี่ไม่รู้มาก่อนแกแมงมุมไปฆ่าเลย
เอามาสร้างอะไร
เออ
หมายถึงธนูเปล่า
ว้าย
หมายถึงธนูเปล่า
อ๋อเสียงมอไซค์เนาะเสียงฟ้าร้อง
หมายถึงธนูเปล่า
เออธนูไปหาสไปเดอร์แล้วก็อาหารมาเร็วๆเจ
เอาในนี้มีอะไร มีอะไร
เฮ้ย
แก้ว
อย่าตีเอ้าเอามีด้วยเหรอ
น้ำ อ้า ว
มีครับตั้งนานแล้ว
เอามา ธนูมาด้วย
ตีพี่เมื่อกี้นั้นธนูรถเลย
ไม่มียา อ้าวยาหมด ยาหมด
เอาธนูมาด้วย
ลูกธนูมีหนึ่งลูก
เอาหายไปไหนหมดอ่ะ
อ่ะแต่ยังไม่ยิงนะเก็บไว้ก่อนเอาไปใส่ไว้ในหีบเอาไปใส่ในหีบ
อ้าว
โอ้ยพี่หาเอง
ยาอยู่ไหน
น่ามีคนบ้ามาทำอะไร คนบ้าฆ่าคน
ว้าย
เนี่ยเจถ่ายแล้วพี่จะขุดไปเรื่อยๆจนหาเหล็ก
เก็บมาใหม่เก็บมาใหม่
บ้าปะ
เก็บแล้วครับ
เอ้ยเฮ้ยเจ้าสิ่งมีชีวิตผู้น่ากิน
หนึ่งสอง
มันเป็นอะไรกันเนี่ย
มันคือแกะ เราต้องฆ่าแกะเอา
โอ้โหเนื้อแกะมันมีเนื้อแกะด้วยเหรอเวอร์ชันนั้นอ่ะ
มีดิ
มีดิ
อ๋อมี
นี่แน่
เหมือนอย่างสับปะรดเลยอะ
โอเจงไม่น่าบอกให้เขาไอ้นี่หรอก
เฮ้ยมังก
ไป enchant ดาบก่อน
ร ตาสวิโต
ขออนุญาต enchant ดาบ
โอ้โห
เอาทำไม
บาสดินแดนที่หรู
ไม่เอา
ไม่หมายถึงจะให้ดูเฉยว่ามันสวยไม่ได้มาจะสร้างบ้านตรงนี้
ตอนนี้ไม่มีอะไร enchant มากนะ
แค่จะให้ดูเฉยว่ามันสวย
เอา
เออนี่คือปรากฏการณ์พิลึกกึกกือต้นไม้มีครึ่งต้น
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
เจขอทำ
เร็วอย่าไปเกยอย่าไปเกย
ตึ๊ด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 
ผมไม่ได้ไปไกลอยู่
เอ้ยอย่าไปไกล
ฆ่ามังกรก่อน
ข้างๆบ้านเนี่ยเนี่ยเห็นชื่อพี่อยู่เลย
ฆ่ามังกรก่อนพี่อย่าค่อยมาสร้าง
ขอ enchant ก่อน
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเร็วไปหาอาหารมา
คนระดับเทพอย่างพี่ต้อง enchant
หาอยู่ หาเนื้อไม่เจอเลย
ชุดเกราะไม่ต้องเลย
สัตว์ก็ไม่เจอ
ก่อนโอเจจะมาเดี๋ยวพี่จะปรับปรุงบ้านให้ดู
ตัวต่อตัว
ครับขอให้หรูนะ
พี่แอลูแมน
เออ
ตอนนี้เราได้แยกทางกับพี่บาสเราจะ
มันมาแล้วนั่นน่ะมันมา
ช่างมัน
ไปหาอาหารแล้วนะครับ อ่าเจอแกะมาฆ่ากันเถอะ
ไม่สน มา
แบะ ลาก่อนไอ้แบะ
มาเรามา
ตาย
enchant ของกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงโปรแกรมไม่มีเลย
เสียงนี่แบะมาก
มานี่
โอ้ my god
ไหนเย็นไหมนะโอ้ย
พี่บาสเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิป
เฮ้ยเจเขาได้กระสุนไฟเลยเจ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิป
เจเขาได้กระสุนไฟ
ฮะเดี๋ยวพี่บาสเดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งไปให้ดูนะ
นี่ไงกับเหลาดิสอ
ขอหายเนื้อตะก้อนมา
นี่ไงเจอแล้วกับเหลาดิสอไปจับ
ว่าไง ผมได้อาหารมาโอ้โห โอ้โหหรูมาก โอ้โหพี่บาสบ้านหรูมาก
พี่ทำป้องกันพวกไอตัว
โอ้ my god
นั้นก่อนอย่าอย่าอย่า
สุดยอดมากเลยอ่ะ
เมียวเมียวเมียว มันจะมืดแล้วเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขอทำอาหารก่อนหิว หิวโคตรเลย
ขอทำลายพวกนี้ก่อน
นี่มีต้นอ้อย เอาไม่ได้ดิพูดพูดผิด มีแบบเป็นต้นอ่อน ต้นไม้เราไม่ใช้
ต้นอ่อนเกิดอยู่แถวๆทะเลทราย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ต้นอ่อนเราต้อง
โอ๊ย
ต้นอ่อนต้นไม้ เอิมพี่กุ้งคือเป็นไรฮะ
เออ มีพิษ Ender Dragon ด้วยขอหน่อยนะ ขอเก็บพิษหน่อยนะ
พ่อทิ้ง
Ender Dragon
ลม อ่ะ
เป็นเด็กมีปัญหา ทางหัวใจ
เอาขอเก็บพิษเฮ้ยได้พิษแล้ว
โอ๊ย นายพีท
ได้พิษ Ender
เฮ้ยนี่ไงพี่มาร์ทได้พีช Ender Dragon แล้ว
ไหนเป็นยังไง
ไหน
รอ
เนี่ย
ไหนเฮ้ย
อ๋อ เอาไปทำอะไรได้กินได้ปะ
เอา กินได้
กินแล้วเป็นไร
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มัน มัน
ตึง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 
เออ กินได้ถูกต้อง ผมมันก็ไม่
เนี่ยมันไม่ต้องไปเอาของ Ender Dragon เลยมันมีอยู่แล้ว
ลมหายใจ Ender Dragon หรือชื่อหนึ่งกินปาก Ender Dragon
โอ๊ยอะไรอ้าวพี่เป็นไรแล้ว
เอาไปทำอะไรได้เนี่ยเนี่ย
นี่ไง
มันชื่อลมหายใจ Ender Dragon ใช่ไหมแต่ผมจะเรียกว่ากินปาก
โอ๊ ย มันหนีกันหมดเลย
Ender Dragon
พี่มันหนีกันหมด
เก็บได้แล้วเว้ยเจ
ดมทีเป็นลม
ฮ่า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 
ขอทำลายพวกเนี้ยไม่ต้องบึมเลือด ไม่ต้องบึมเลือด
ว่าไง พี่บาสมืดแล้วนอนกัน
เดี๋ยว
ที่ไหนวะนั่นไงนั่น
จะหาธนูอยู่
มันไม่มีที่เพิ่มเลือดแล้วโอเจ
โอ้โหบ้าน
ตัวต่อตัวงานนี้โอ้ยมันยิงทะลุ
มีประตูไปเพื่ออะไร
ป้องกันเนี่ย
มี
มันจะไปตรงไหนมันจะไปตรงนี้
<laughs> หรู
พี่จะรอ
อืม
โอ๊ยมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วตีตีตี
อืมอืม
ตีตีตี
เฮ้ย
หรูหรู
เฮ้ยมันตีพี่
อยู่หรูหรูเออ
โอเจมันใกล้ตายแล้ว
จังไหนก็บ่หรู
ไหน
ตอนนี้มันไม่มีที่เพิ่มเลือด
อันอันอันนั้นอันนั้นเองเรียกใกล้ตายเหรอ
ไป
เออโอเจดูดูดูพวกเขากำลังวิ่งกันเต็มเลย
อือหือหรูมากเลย
โอ้ย ตาวิ่งต่อนะ
โอเจดูพวกเขาดิวิ่งกันเต็มเลยเอามันหยุดวิ่งแล้ว
เออ
Ender Dragon ไปไหน
พี่บาสขอตัดคลิปก่อนนะ
อืม
ยิง
เราก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้แล้วกัน
นั่นไง ยิงพ่อ
บ๊ายบาย
ยิงปัง
บ๊ายบาย
ปัง